โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในช่อง NTPbon กันอีกเช่นเคยเนาะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมจูจูสึไคเซ็นนะครับ Phantom Parade นั่นเองอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาทำการสุ่มกาชาในตัวส่วนของตู้ Gojo satoru นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเนาะ ก็คือ Gojo satoru เอ่อสีเขียวนั่นเองร่างที่ใช้เอ่อมุราสกินะครับถ้าในอนิเมะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณซีซั่นสองมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดตอนช่วงท้ายๆ ที่โกโจนะครับโผล่มาช่วยเอ่อพวกอิตาโดริสู้นั่นเองเนาะ ก็สำหรับร่างนี้ถามว่าโหดไหมก็ ส่วนตัวมองว่าโหดนะครับ เพราะว่าคือเอาง่ายเกมนี้นะครับเอ่อตัวละครโกโจทุกธาตุเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเนาะ เพราะงั้นเอ่อไม่แปลกนะครับ ถ้าโกโจร่างไหนจะเข้าเนี่ยก็เอ่อสุ่มได้เนาะ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเลย เพราะว่ามันโกงทุกตัวเนาะ ทีนี้ เอ่อเพชรของผมที่ฟาร์มมาได้นะครับ ก็ไปฟาร์มอีเวนต์ใหม่ของเอ่อ โกโจแล้วแหละที่เข้ามาก็ได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ บวกกับตั๋วอีก สิบ ใบนะครับ ที่ได้จากอีเวนต์เนี่ยก็ได้อีก multi หนึ่งก็รวมๆแล้วก็ก็ตีไปประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วกันเนาะก็ได้สัก ห้า ครั้ง โอเค หวังว่าจะออกเนาะคืออันนี้คืองบสูงสุดแล้วที่ผมไปฟาร์มมาเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก็เกมนี้ก็ค่อนข้างฟาร์มเพชรยากนิดนึงเนาะโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับ หวังว่าจะได้นะครับ ถ้าได้เร็วผมอาจจะไปพิจารณาต่อในตัวส่วนของตู้เกตโทเนาะ โอเค ก่อนอื่นขอเช็คดวงก่อนก็คือไปสู่ ตู้นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีตั๋วสิบใบพอดีเนาะโอเค ไปเลย โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรหรือเปล่า โอเค ไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่ขอลุ้นก่อนเนาะเผื่อได้การ์ดความทรงจำโกโจอะไรมาอะไรอย่างนี้ อุ้ย มีให้ลุ้นว่ะทุกคน อ่ะผมกด skip ก่อนแล้วกัน โอ้การ์ดซ้ำนะทุกคน การ์ดนี้ผมมีแล้วนะ ไม่เป็นไร เอามาอัพดาวแล้วกันเนาะ โอเค มาของจริงกันดีกว่าทุกคนสำหรับตู้ Gojo satoru สีเขียวตัวนี้เนาะ ก็ มันติแรกออกเลยได้ไหม <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อ่ะใช้สูตรยกเลิกหกครั้งหน่อย โอเค ครั้งที่เจ็ดกดนะครับ มา มันติแรกนะครับ มีอะไรหรือเปล่า โอเค ทุกคนเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค ทุกคนมันติแรกเหมือนจะ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ ก็กด skip เลยแล้วกัน โอเค เราเหลืออีกสี่ครั้งเนาะ คือเกมนี้เนี่ย ถ้าจะมาสุ่มหนักๆให้เพื่อนๆดูเนี่ย <laughs> คงมีแต่ต้องเติมอย่างเดียวนะครับ คือฟาร์มสำหรับสายฟรีนี่เอาเรื่องอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เราเชื่อมั่นเนาะว่าเราจะได้ โอเคมา มันติที่สองครับ มาเริ่มเลย ขอได้ลุ้นหน่อยได้ไหม ผมยังไม่เคยได้แอนิเมชันโกโจเลยอะ อ๋ออยากได้เหมือนกันนะ อืม ครั้งนี้เหมือนจะไม่มีอะไรหรือเปล่า โอเค
後悔はしたくない。
<laughs> ครั้งที่สองก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ มีแววเหมือนจะเกลือนะทุกคน โอเค แต่เราต้องเชื่อมั่นเนาะ มามามา จิ้มโกโจซะหน่อย อ่ะ ทำไมผมได้สถานสถานที่นี้บ่อยจัง แบบว่าไอ้ที่เมืองเมืองเมืองมันดูมืดๆแล้วไอ้จอทีวีมันช็อตๆเนี่ย <laughs> โอเคมาเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น อุ้ย ทุกคน อุ้ย มาได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นได้ลุ้น คือถ้าได้กดโจปุ๊บผมจะหยุดทันทีแล้ว เพราะว่าเพชรหายากนะทุกคน นะ หวังว่าจะได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งกาแล้วก็มีทั้งตัวละครโผล่มานะเมื่อกี้
かけられるわ。
อ่า ยังไม่มานะครับ โอเค
ちょっとムカついちゃった。
โอ้ ออกมาเป็นแพนด้าทุกคน เอ่อ แพนด้าผมเองก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวใหม่เนาะ โอ้ย น่าเสียดาย อุตส่าห์ออกเป็น เอส เอส อาร์ จะได้จบไปๆโอเค เป็นการ์ดหน้าตู้นะครับ ก็เก็บไว้เล่นอีเวนต์เนาะ แต่อีเวนต์ผมก็เล่นเกือบหมดแล้วนี่สิ โอเค แต่ไม่เป็นไร เอามาไว้แล้วก่อนแล้วกัน อือหือ ได้เป็นแพนด้าสีเขียวด้วยนะ โอกาสออกของ <laughs> โกโจมันมากกว่าไม่ใช่หรือไงเนี่ยทุกคน โอเคมา ไปกันต่อครับ เหลืออีกสองครั้งเนาะ ก็ ก็จะหมดแล้ว มา หวังว่า จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นให้เรานะ โอเค อุ้ย ทุกคน เอาอะได้แอนิเมชันโกโจแล้วทุกคน โอเค ถ้าได้แอนิเมชันโกโจนี่คือการันตีหน้าตู้ใช่ไหม โอ้ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้แอนิเมชันนี้ ก็ โอเค อุ้ย สองตัวเลยเหรอ
何か叶えたいことがあるなら。
โอเคมา
名前を。
โอเค อินุมากิมาครับ
残業は
มา
さて、どこから
โอเค มาเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Gojo satoru นะครับ ร่างมุราสกินั่นเองเนาะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค มา อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรเอ่ย
国戦。
อืมปากกายทามิน โอเค อิตาโดริยูจินะครับ มาตามอาจารย์โกโจเลยเนาะ ก็ไปอัพดาวครับ ตัวนี้ผมได้แล้วเนาะ โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Gojo satoru ร่างสีเขียวนั่นเองเนาะ เอ่อ ผมคิดว่าผมคงไม่น่าจะสุ่มต่อนะครับ <laughs> เพราะว่าเพชรเหลือมาติหนึ่งเนาะ คือตอนนี้ของ Global อ่ะก็มีการผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้สึกเหมือนจะเป็นการเร่ง patch หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นการเร่ง patch ขนาดเนี้ยเอ่อ ผมอะรอโกโจร่างนักเรียนกับเกโทร่างนักเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ในตัวส่วนของ เอ่อพ่อของเมกุมิชื่ออะไรนะโทจิเออตัวละครโทจิ ซึ่งถ้าเป็นการเร่ง patch จริงๆ แปลว่าตัวละครเหล่านี้จะใกล้เข้ามามากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเอ่อผมอืม ตู้ของเกโท อืมเดี๋ยวผมขอลองไปคิดดูอีกทีก่อนนะครับว่าจะเอาไงต่อดีระหว่างดองรอกับเอ่อสุ่มตู้เกโทต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Gojo satoru สีเขียวเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอเอ่อรีวิวแยกให้เพื่อนๆดูนั่นเองเนาะว่าตัวละครตัวนี้มีดียังไง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเนาะก็อาจจะสั้นนิดนึง แต่ก็ นั่นแหละครับสำหรับสายฟรีอย่างเราก็ ก็ค่อนข้างดีใจนะที่เมื่อกี้ก็ได้ทั้งแอนิเมชันโกโจเนาะเมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้นะทุกคนเออปกติไม่ค่อยได้นะครับแอนิเมชันอย่างนั้น ก็เดี๋ยว จะมาทำคลิปแยกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเนาะอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะ